เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
หัวข้อต่อมานะครับ หัวข้อ 5.5 เป็นหัวข้อเกี่ยวกับกำลัง คำว่ากำลังอ่ะ มันจะใกล้เคียงกับคำว่าพลังงานใช่ไหม แต่ว่ามันจะต่างกันที่ ทางฟิสิกส์เนี่ยกำลังหรือว่า power ภาษาอังกฤษ power นะ หมายถึงปริมาณงานที่ทำได้ในหนึ่งหน่วยเวลา ก็คือว่าถ้าเกิดเราอยากรู้ว่ามีกำลังเท่าไหร่อ่ะ เราก็ดูว่า เราทำงานได้เท่าไหร่ในปริมาณหนึ่งหน่วยเวลา เหมือนกับแค่เอามาเทียบกับหนึ่งหน่วยเวลา ตามสูตรเลยก็คือ P เท่ากับ W ส่วน T P ก็มาจากคำว่า power หรือว่ากำลัง ส่วนใหญ่เวลาเขาใช้ตัวแปรสูตรอ่ะ เขาจะใช้เป็นตัวแปรที่เป็นตัวย่อของภาษาอังกฤษ อย่าง P ก็ย่อมาจากคำว่า power W ก็เป็นงานใช่ไหมงานเป็นปริมาณของงาน แล้วก็ T ก็เป็นเวลา ทีนี้เวลาเลือกใช้หน่วย เราก็ต้องเลือกใช้หน่วยให้ถูกต้องด้วย อย่างงานเนี่ย มันจะเป็นหน่วยจูล หรือว่าตัว J ส่วนเวลาแน่นอนเลยเวลามันต้องเป็นวินาที ก็คือตัว S วินาที ส่วนกำลังเนี่ย ถ้าเกิดเราดูง่ายๆเลย ดูตามหน่วยของ W ส่วน T เนี่ย มันต้องเป็นหน่วยจูลต่อวินาทีใช่ไหม อ่ะ ก็เป็นหน่วย จูล per sec หรือว่าจูลต่อวินาที ซึ่งไอหน่วยเนี่ย หน่วยจูลต่อวินาทีเนี่ย เขาจะกำหนดให้ใหม่ว่ามันคือหน่วยวัตต์ วัตต์ก็คือ WATT อ่ะ วัตต์ก็คือจูลต่อวินาที เป็นหน่วยของกำลัง อันนี้นะจำหน่วยให้ได้ด้วย ก็สูตรนี้ก็ใช้บ่อยมาก กำลัง P เท่ากับ W ส่วน T สูตรนี้ต้องจำให้ได้นะ อ่ะ หรือว่าถ้าเกิดเจอโจทย์บางข้ออยากถามงาน ถามงานก็ย้ายข้างไปก็แค่เป็น W เท่ากับ PT แค่นี้เองนะครับ อ่ะ นอกจากนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราแทนสูตรจาก W เท่ากับ Fs อ่ะ เราแทน W เท่ากับ Fs ไปในนี้นะ จาก P เท่ากับ W ส่วน T แทน W เท่ากับ Fs เข้าไปเป็น F S ส่วน T ซึ่งถ้าเกิดเราดูดีๆอ่ะ ไอตัว S ส่วน T เนี่ย มันจะเท่ากับ V หรือว่าความเร็วใช่ไหม S เป็นการกระจัด T เป็นเวลา S ส่วน T ก็คือ V มันมาจาก V เท่ากับ S ส่วน T อันเนี้ย นะครับ พี่เปลี่ยน S ส่วน T เป็น V ก็กลายเป็น F คูณกับ V เนี่ยก็จะได้สูตรใหม่ละ ได้เป็น P เท่ากับ FV F ก็คือแรงในหน่วยนิวตัน V ก็คือความเร็วในหน่วยเมตรต่อวินาที อันนี้แรง หน่วยก็เป็นนิวตัน V ก็เป็นความเร็ว หน่วยก็เป็นเมตรต่อวินาที หรือว่าเมตร per sec เนี่ยคือสูตรของมันอ่ะจะเป็นแบบซีรีส์เลย ก็คือถ้าเกิดเขียนใหม่จะเขียนได้เป็น P เท่ากับ W ส่วน T เป็น W เป็น Fs กลายเป็น Fs ส่วน T เป็น S ส่วน T เป็น V ก็กลายเป็น FV ตามสูตรง่ายๆนี้เลย อันเนี้ยควรจำให้ได้หมดเลยนะ P เท่ากับ W ส่วน T เท่ากับ Fs ส่วน T เท่ากับ FV อันนี้ไม่ยาก ก็ ลองกลับไปทวนสูตรดูนะครับ ท่องบ่อยๆมันก็จะได้เอง แล้วก็อย่าลืมด้วยเรื่องหน่วย หน่วยอะถ้าเกิดโจทย์ให้หน่วยมาอย่างสมมติ ให้หน่วยมาเป็นความเร็วเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยน้องก็ต้องเปลี่ยนเป็นเมตรต่อวินาทีก่อน หรือว่าให้หน่วยแรงเป็น มิลลินิวตันไมโครนิวตันอะไรเงี้ยน้องก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นหน่วยนิวตัน เปลี่ยนให้เป็นหน่วยตามสูตรของมันก่อนเลยอะนะครับ แล้วถ้าเกิดโจทย์ถามหน่วยอื่น ก็ค่อยไปแปลงอีกทีหนึ่งจะได้ไม่ผิดพลาด ทีนี้ถ้าเครื่องกลหรือเครื่องใช้ไฟฟ้ามีกำลังมากๆ จะใช้หน่วยเป็นแรงม้า หรือว่ากำลังม้า ถ้าเกิดเคยได้ยินอ่ะ น้องอาจจะได้ยินแบบ เครื่องยนต์50แรงม้า50กำลังม้าเนี่ยมันก็คือความหมายเดียวกันเองนั่นเองก็คือคำว่ากำลังม้าเนี่ยภาษาอังกฤษก็คือ horsepower แปลตรงตัวเลย horse ก็กำลัง horse ก็ม้า power ก็กำลัง horsepower ก็คือกำลังม้า ภาษาอังกฤษเขาจะเขียนย่อๆว่า HP H ก็ย่อมาจากคำว่า horse P ก็ย่อมาจากคำว่า power ก็คือ1 HP เนี่ยจะเท่ากับ746 วัตต์ อันนี้จำด้วย ข้อสอบแพท3อ่ะหรือว่าความถนัดทางวิศวะจะชอบออกไอ้พวกนี้นะครับไอ้1 HP เท่ากับ746 วัตต์ เอาใหม่นะทั้งหมดทวนสูตรใหม่เลย P เท่ากับ W ส่วน T เท่ากับ Fs ส่วน T เท่ากับ FV แต่ถ้าเกิด เราใช้หน่วยกำลังไฟฟ้ามันเป็นค่ามากๆ อย่างสมมติเป็นพันๆเป็นหมื่นๆเนี่ย เขาก็จะเปลี่ยน ให้กลายเป็นหน่วยกำลังม้า กำลังม้าภาษาอังกฤษก็คือ horsepower หรือว่า HP ซึ่ง 1 horsepower เนี่ยมันจะเท่ากับ 746 วัตต์ อันนี้ก็จำมาให้ดีนะที่พี่ดอกจันตีกรอบไว้ มาดูตัวอย่างกันบ้าง ตัวอย่างที่ 1 ก่อน เด็กคนหนึ่งดึงถังน้ำมวล 5 กิโลกรัมขึ้นจากบ่อน้ำลึก 3 เมตร ด้วยอัตราเร็วคงตัวในเวลา 6 วินาที เด็กคนนั้นใช้กำลังเท่าใด ข้อนี้เป็นการดึงถังน้ำ ถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกก็เหมือนเดิมเลยวาดรูปก่อน เด็กคนหนึ่งดึงถังน้ำมวล 5 กิโลกรัม ขึ้นจากบ่อน้ำลึก 3 เมตร บ่อน้ำลึก 3 เมตร ด้วยอัตราเร็วคงตัวภายในเวลา 6 วินาที โจทย์เขาใบ้มา เขาใบ้อะไรมา คำว่า อัตราเร็วคงตัวเนี่ย แปลว่าอะไร หรือว่า v คงที่ ถ้าเกิดเราเจอคำว่าอัตราเร็วคงตัว ก็แปลว่าไม่มีความเร่งใช่ไหม ไม่มีความเร่งมันคือ a เท่ากับ 0 พอ a เท่ากับ 0 ปุ๊บเราก็รู้เลยว่าซิกมา f ต้องเท่ากับ 0 ด้วย เอาใหม่นะ อัตราเร็วคงตัว หรือว่า v คงที่เนี่ย จะได้ a เท่ากับ 0 ความเร่งเป็น 0 พอความเร่งเป็น 0 ซิกมา f หรือว่าแรงลัพธ์ต้องเป็น 0 ด้วย ดึงขึ้นมาด้วยอัตราเร็วคงตัวภายใน 6 วินาที 6 วินาทีมันก็เป็นตัวแปรของเวลาใช่ไหม เป็น t เท่ากับ 6 โจทย์ถามหาว่าเด็กคนนี้ใช้กำลังเท่าไหร่ กำลังก็คือหา p นั่นเอง บ่อน้ำลึก 3 เมตร แล้วดึงขึ้นด้วยอัตราเร็วคงตัว มันก็แปลว่า ถ้าเกิดเราดูที่ถังน้ำ แรงที่ทำกับถังน้ำมันก็มีน้ำหนักเป็น mg กับแรงที่เชือกดึงขึ้นก็เป็นแรง T หรือว่าแรงตึงเชือก พี่เขียนเป็นแรง F ก็ได้ จะได้รู้ เป็นแรง F ทีนี้ ถ้าเกิดโจทย์บอกมาว่าอัตราเร็วคงตัวซิกมา F ก็ต้องเป็น0พอซิกมา F เป็น0ปุ๊บ F ก็ต้องเท่ากับ mg ด้วย ใช่ไหม จาก ซิกมา F เท่ากับ0แสดงว่า F เท่ากับ mg mg ก็คือน้ำหนักของถังน้ำนี้ m เราแทนเป็น5กิโลกรัม g ก็แทนเป็น10ได้เป็น F เท่ากับ50หน่วยเป็นนิวตัน ได้ตัวแปรหนึ่งละ โจทย์ถามหากำลังแล้วก็ท่องสูตรของกำลังเลย สูตรของกำลังเวลาเราท่องเราก็พยายามท่องเป็นซีรีส์แบบเมื่อกี้ P เท่ากับ W ส่วน T เท่ากับ Fs ส่วน T แล้วก็เท่ากับ FV เป็น W เป็น Fs เปลี่ยน S ส่วน T เป็น V แล้วก็ดูว่าเราจะเลือกใช้สูตรไหนดี ตัวแปรที่เรารู้มีตัวแปร F ตัวแปร S แล้วก็ตัวแปร T เราจะเลือกใช้สูตรนี้ เป็น P เท่ากับ F S ส่วน T นะครับ แทนค่าเลย แทน F เป็นน้ำหนักก็คือ50นิวตัน แทน S เป็นระยะทางที่ดึงขึ้นมา3เมตร แทน T เป็นเวลาก็คือ6ก็ตัดเลขกัน3กับ6ก็ได้2ได้25แสดงว่า P เท่ากับ25หน่วยเป็นวัตต์ ก็สรุปคำตอบได้เลยว่า ดังนั้น เด็กคนนั้น ใช้กำลัง25วัตต์ เป็นคำตอบนะครับ ข้อนี้ไม่ยากเลย ทีนี้ถ้าเกิดจะสังเกตดีๆ เวลาเราหาจากสูตร W เท่ากับ Fs เนี่ย F กับ S ต้องไปทางเดียวกันใช่ไหม อันนี้ก็ตรงตามสูตรเลยก็คือ F ทิศขึ้น S ก็ทิศขึ้น เนี่ย F มันทิศขึ้น S ก็ทิศขึ้น ก็เลยใช้สูตร Fs ได้ แต่ถ้าเกิดเราออกแรง F ทิศหนึ่ง S อีกทิศหนึ่งซึ่งมันตั้งฉากกันเนี่ยเราก็ใช้สูตรนี้ไม่ได้เพราะว่างานจะเป็นศูนย์โอเคนะ อย่าลืมด้วยอย่าลืมดูทิศของมันด้วย F กับ S ทิศเดียวกันก็ใช้ได้ ข้อนี้ไม่ยาก ก็ได้ออกมาเป็น25วัตต์นะครับ มาดูตัวอย่างที่2กันบ้าง ตัวอย่าง2เครื่องยนต์ของเรือลำหนึ่งทำงานในอัตรา 3,000 จูลต่อวินาที เพื่อทำให้เรือแล่นไปได้ในแนวตรง ด้วยอัตราเร็ว 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จงหาแรงที่ทำให้เรือลำนี้แล่นไป เราต้องดูก่อนเลยว่า ตัวแปรที่โจทย์ให้มาให้อะไรมาบ้าง อย่างแรกก่อน ทำงานในอัตรา 3,000 จูลต่อวินาที อันนี้เป็นตัวแปรอะไร ที่โจทย์บอกว่าทำงานในอัตรา ถ้าเกิดงานอะปกติต้องเป็น W ใช่ป่ะ แต่ว่าเขาบอกว่าในอัตรา อัตราคือการเทียบกับเวลา จำไว้เลยว่าอัตราคือการเทียบกับเวลา ถ้าเกิดบอกว่าทำงานในอัตราก็คือหางานเทียบกับเวลา งานเทียบกับเวลาก็คือ W ส่วน T นี่นะทำงานคือ W ในอัตรา ก็คือเทียบกับ T เทียบกับเวลา แสดงว่าอันเนี้ยมันต้องเป็นกำลังใช่ไหมจากสูตร P เท่ากับ W ส่วน T อันเนี้ยต้องเป็นกำลัง ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่ชัวร์ ใช่ปะเราก็มาดูหน่วย หน่วยของกำลังต้องเป็นวัตต์หรือว่าเป็นจูลต่อวินาทีก็ได้ เนี่ยมันก็บอกว่าหน่วยเป็นจูลต่อวินาทีแสดงว่า อันเนี้ยเป็นหน่วยของกำลังแล้วนะครับ ก็แสดงว่า 3,000 เนี่ยเป็นค่าของกำลัง เพื่อทำให้เรือแล่นไปได้ในแนวตรงด้วยอัตราเร็ว 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล่นไปได้ในแนวตรง ด้วยอัตราเร็ว 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หน่วยเนี่ยอย่างที่บอกหน่วยความเร็วอ่ะมันต้องเป็นหน่วยเมตรต่อวินาทีถูกปะแต่ว่าที่เขาให้มามันเป็น 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราต้องเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนจาก 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้กลายเป็นหน่วยเมตรต่อวินาที กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือ km ต่อ h ถ้าเกิดไปเจอไอตัว hr เนี่ย จริงๆอ่ะหน่วยชั่วโมงอ่ะมันต้องใช้เป็นตัว h อย่างเดียวนะไม่ใช่ hr เพราะว่าตามหนังสือกระทรวงแล้วอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู แป๊บนึงนะ เล่มนี้ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า แต่ว่าถ้าน้องลองไปเปิดดูอ่ะ มันแน่นอนเลยว่ามันต้องเป็นตัว S อย่างเดียว อ่ะ เล่มนี้ไม่มี อ่ะ แล้วก็เปลี่ยนจากกิโลเมตรต่อชั่วโมงให้เป็นเมตรต่อวินาที วิธีเปลี่ยนของเราก็คือ เราต้องคูณด้วยหน่วยใช่ป่ะ เราอยากเปลี่ยนหน่วยกิโลเมตรเป็นเมตร เราก็ข้างบนมีกิโลเมตรละ เราต้องทำให้กิโลเมตรตัดกันให้ได้ เราก็อยากเปลี่ยนเป็นหน่วยเมตรก็เอาเมตรไว้ข้างบน ซึ่งไอ้ค่าที่คูณเข้าไปเนี่ย มันต้องมีค่าเท่ากับ1ด้วยใช่ป่ะ 9คูณ1ก็ได้9เหมือนเดิม ก็คือเป็นค่าเดิมแค่เปลี่ยนหน่วยเท่านั้นเอง อ่ะแล้วก็เปลี่ยนจาก1กิโลเมตรมันเท่ากับ 1,000 เมตร เนี่ยข้างบนข้างล่างมีค่าเท่ากัน แล้วก็ คูณกับ อยากเปลี่ยน ชั่วโมงให้เป็นวินาที ซึ่ง1ชั่วโมงมันเท่ากับ 3,600 วินาที 1ชั่วโมงเท่ากับ 3,600 วินาที ทีเนี้ยหน่วยก็ตัดกันได้ละ อย่าง h ชั่วโมงก็ตัดกัน กิโลเมตรก็ตัดกัน เหลือแค่หน่วยเมตรต่อวิละ เป็น9คูณพันหาร 3,600 เมตรต่อวินาที วิธีจัดเลขของเราก็อันนี้เลย 0 2 ตัวตัดไปก่อน 9 กับ 36 9 4 3 6 ก็จะเหลือเป็น 10 ส่วน 4 10 ส่วน 4 ก็คือ 5 ส่วน 2 เมตรต่อวินาที ได้เป็นความเร็วละ อันนี้คือความเร็วหรือว่า v ทีนี้เหมือนเดิมเลยจากสูตร P เท่ากับ W ส่วน T เท่ากับ Fs ส่วน T แล้วก็เท่ากับ FV สูตรนี้ แล้วก็เลือกใช้ดู โจทย์ถามหางาน เอ้ย โจทย์ถามหาแรงใช่ไหม โจทย์ถามหาแรงก็คือ F ถามหาแรงก็ต้องใช้สูตรที่มีแรง สูตรที่มีแรงก็มี2สูตรนี้ Fs ส่วน T กับ FV แต่ว่าเรารู้ความเร็วละ รู้ความเร็วรู้อัตราเร็วละ ก็ใช้สูตรนี้เลยเป็น P เท่ากับ FV อ่ะ P แล้วก็แทนค่าไปเลยว่ามันเท่ากับ 3,000 จูลต่อวินาที หน่วยถูกแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยน F หาแรงใช่ปะ F ก็ติดไว้เพราะเรายังไม่รู้ แล้วก็ V คือความเร็ว ความเร็วเนี่ยต้องเป็นหน่วยเมตรต่อวินาทีด้วย ก็คือ5ส่วน2เมตรต่อวินาที ย้ายข้างเป็น F เท่ากับ 3,000 คูณกับ2ส่วน5 ตัดเลข 5 กับ 3,000 ได้ 5 6 30 ส่วน 2 ตัวเป็น 600 ก็ได้ F เท่ากับ 600 คูณ 2 ก็คือ 1,200 นิวตัน ได้ F เป็น 1,200 นิวตัน ก็เขียนสรุปคำตอบได้เลย ดังนั้น แรงที่ ทำให้ เรือลำนี้ แล่นไป เท่ากับ 1,200 นิวตัน ก็คำตอบ 1,200 ทีเนี้ย จุดของข้อเนี่ยจุดหลอกของข้อเนี่ยน้องอาจบางคนอาจจะไปเจอ โดนหลอกตรงนี้ที่บอกว่าทำงานในอัตรา น้องอาจจะคิดว่า ไอ้ 3,000 เนี่ยมันเป็นงานละ ซึ่งไม่ใช่มันต้องเป็นกำลังเพราะว่าเขาเทียบกับอัตราใช่ไหม คำว่าอัตราก็คือการเทียบกับเวลาอย่างอัตราเร็วเนี่ย อัตราเร็วก็คือระยะทางเทียบกับเวลา ก็เหมือนกัน ทำงานในอัตราก็คืองานเทียบกับเวลา W ส่วน T ก็เลยกลายเป็น P ทีนี้ค่า P เสร็จ ได้ค่า P แล้วก็เรารู้อีกก็คือค่าความเร็วแต่ว่าความเร็วเนี่ยเราต้องเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเมตรต่อวินาทีก่อน เปลี่ยนจากกิโลเมตรต่อชั่วโมงให้เป็นเมตรต่อวินาที ได้เป็น5/2 เมตรต่อวินาที ทีนี้ก็เลือกใช้สูตร เป็น P เท่ากับ FV หา F ใช่ป่ะก็ติด F ไว้แทน P แทน V ลงไปหาค่า F ได้เป็น 1,200 นิวตันนะครับเป็นคำตอบข้อนี้ ทีนี้ น้องบางคนสงสัยว่า เราจะรู้ได้ไงว่า ทำงานในอัตรา 3,000 จูลต่อวินาทีเนี่ยมันคือกำลัง วิธีที่ง่ายที่สุดในการดูหน่วยในการดูตัวแปรก็คือเราต้องดูหน่วยของมัน ถ้าเกิดหน่วยเป็นหน่วยของกำลังก็แปลว่าค่าเนี่ยเป็นค่ากำลังละ แต่ถ้าเกิดเป็นหน่วยจูลอย่างเดียวอ่ะก็เป็นค่าของงาน แสดงว่าดูหน่วยก็ง่ายสุดแล้วก็สำคัญสุดนะครับจะได้ไม่ผิด ก็สรุปคำตอบออกมาได้เท่านี้ อีกอย่างหนึ่งคืออย่าคิดเลขผิดด้วยนะครับ ก็สรุปคำตอบได้ว่าเป็นแรงที่ทำให้เรือลำนี้แล่นไปจะเท่ากับ 1,200 นิวตัน
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย แล้วพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กำลังศูนย์กำลังศูนย์เลขฐานไม่เป็นศูนย์เป็นอะไรได้เลย
อย่าลืมทบทวนความรู้กันนะคะ อ้ออย่าลืมโหลดแอป Nestle School ด้วยค่ะ